ชน่อยอาจจะมีจุดจบโดนยึดทรัพย์เหมือนกลุ่มคนเสื้อแดงจะโดนําเนินคดีซึ่งตอนนี้เขาโดนทั้งคดีทำร,ร,ร่างกายลัมโบทำร่างกายศรีสุวรรณนะฮะแล้วก็โดนก็หามินประมาทโดยลัมโบแจ้งก็หาหมินประมาทพี่สุวรรณก็จะไปแจ้งก็หาหมินประมาทอีกนะครับตอนนี้ก็จะแจ้งให้มีการยึดทรัพย์ ทั้งหมดในการกระทําความผิดด้วยนะฮะเรื่องนี้ไม่จบง,ง่ายๆฮะจับตามองให้ดีนะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนสําคัญนะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นตักกะวิบัติที่ปรากฏว่ามีการกระทําความผิดมีผู้จ้างวานในการกระทําความผิดตอนนี้นะครับทราบว่าพี่สุวันก็เตรียมที่จะเอาผิดกับผู้จ้างวานในการก่อเหตุนะครับมาทําร้ายพี่ศีสุวันด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ศักด์ที่ไปทำร้ายพี่ศรีสุวรรณจันยาตอนนี้ก็ศาลประทับรับฟ้องนัดดาเนินการที่ผ่านมาก็เป็นการผัดฟ้องตอนนี้ศาลก็นัดฟ้องแหละนะครับก็ดําเนินการตามกฎหมายว่ากันไปทีละสเต็ป ในคดีนี้เป็นคดีของแรมโบ้คดีศรีสุวรรณแรมโบ้ฟ้องหมิ่นประมาทอีกนะครับในขณะที่พี่สุวรรณแจ้งข้อกล่าวหาอย่างน้อย3ข้อกล่าวหาอ้วมเลยทีเดียวฮะแต่คราวนี้มีคดียึดทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไอ้โม่มึงดูไว้กูยั่วมึงล้วมึงกับกูจนถึงวันตายงกล้งากนล้ไม่ไม่ไม่ ยับชโลเลยลุงตายับชโลเลยยับชโเลยยับชโลน่อยู้ไอ้บ่ไปไอ้บ่ขั้นต่อไปมึงต้องกินตะเกียบกลูมึงต้องกินตะเกียบกลูไอ้บ่มึงบอกว่ามึงบอกไงมึงบอกว่าขี้หลุมมูลาขี้หมาแห้งคนบากูไม่เอาอะไรทานองนั้นตอนนี้ปวดไหมจับ มึงกับกูจนวิดภทีบันกูตายมึงต้องเจอตะเกียบกูบอกเคยว่าเงินที่ได้จริงๆอ่ะมันได้แค่หนึ่งล้านหกหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองหนึ่งล้านหกหมื่นนะครับครับผมผมเลยแล้วอีกอย่างกติกาของอาอาองค์ไอเงินโครงการของคณะ ถ้าอันไหนไม่เข้าข่ายขอให้ใช้เงินเองเท่ากับว่าการชกครั้งนี้ไม่ว่าแลมโบ้ไม่ว่าชิสุวรรณไม่ว่าคดีที่มากับบีนี้ผมต้องอาศัยเงินพี่น้องที่โอนให้ผมนี่แหละ<อ>คุณก็ผู้ชายผมก็ผู้ชายชกต่ยองงย หน่อยให้กันมากกว่านี้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกผมก็คิดว่าผมทำถูกต่างฝ่ายต่างคิดว่าตุองทำถูกเราลองเอาถูกกับถูกกับปือกันตั้งไฟขึ้นมาเป็นการกุศลโชคขึ้นมาเอาเงินกังหมดบริจาคช่วยคนน้ำท่วมโอ้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะเขายังไม่หยุดเขายังคงเดินหน้าไฟ้สดนะไปมอบตัวนะบอกได้เงินมาแล้วล้านเอ็ดก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าได้อยู่ล้าน6ล้าน5เขาบอกไม่จริงได้อยู่ล้านเอ็ดเอามาประกันตัวจางทนายความนะครับล่าสุดพี่สิสุวรรณจันยาฮะแจ้งความยึดทรัพย์ลุงศักด์นะฮะเปิดเงินบริจาคทําร้ายตนนะครับนายสิสุวรรณจันยาเลขาธิการนะครับองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้เดินทางไปที่สํานักงานปปช นนทบุรีเพื่อยื่นคำร้องขอตรวจสอบกรมน้ำบาดาลยกเลิกเจ็โครงการพระราชดำริซึ่งถือว่าเป็นรายแรกนะครับโดยนายวีรวิตร,รุ่งเรืองสิริกุลหรือรุงศักต์อายุ12ปีบุกทำร้ายร่างกายที่ศูนย์รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลางนะครับนายสุธวันกล่าวถึงกรณีถูกทำร้ายว่าตนได้ยื่นร้องกับปอ,อทอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและได้แจ้งในเนินคดีกับ ผู้ที่ทําร้ายตนที่สนพหรณโยธินเป็นการแจ้งความทาร้ายร่างกายข้อหาเดียวนอกจากนี้พบว่านะการให้สัมภาษณ์ของผู้ทําร้ายมีหลายถ้อยคําเข้าข่ายหมิ่นประมาทเอาอีบันบิบาทอีกนะฮะและจดะดําเนินการแจ้งความในสํานวนขอให้มีการใช้วิธีการพิจารณาตามมาตรา44อนุ1นะครับยึดทรัพย์ที่มาได้จากการบริจาคทั้งหมดเพราะถือว่าเป็นทรัพย์ ที่ได้มาจากการกระทําความผิดส่วนการไปยื่นให้สรรพากรยังเป็นเรื่องระดับต่อไปขอเคลียร์เรื่องสอนอให้เรียบร้อยนะครับศรีสุวรรณจัญยาบอกแบบนั้นในเชิญงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดกับไอ้ศักเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคเนี่ยนะครับที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงสามเกรอวหัวแข็งนะฮะก็มีการจัดการบริจาคเช่นกันปรากฏว่าคน เสียคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มแนวหน้าเสื้อแดงยอมเปิดบัญชีปรากฏว่าถูกสรรพากรเรียกเก็บเงินนะครับพอไม่มีเงินให้เก็บถูกฟ้องล้มละลายคดีนี้ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับประจับตามองให้ดีไม่จบแค่นี้หรอกตอนนี้โดนก็หาทำร่างกายโดนก็หาหมิ่นประมาทนะครับและตอนนี้เพิ่มเติมเนี่ยไปแจ้งนะฮะ ตำรวจเพื่อจะขอทำการยึดทรัพย์นะครับอีกคดีหนึ่งเพราะว่าเป็นของกลางในการกระทำความผิดนะครับและตอนนี้ก็เตรียมจะไปร้องสรรพากรเหมือนกับกลุ่มคนเสื้อแดงโดนเลยนะครับคดีนี้แม้จะเป็นคดีเล็กๆนะฮะซึ่งนะฮะไอ้ศักเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปิดรับบริจาคได้นะต้องขออนุญาตตามกฎหมายไม่ได้เป็นมูลนิธิแต่ทำไม่ได้ นะครับไปเปิดขึ้นมาเฉยๆแบบนี้โดนสัมภกร์เล่นงานตายเลยนะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะว่าจะมีจุดจบโดนยึดทรัพย์เหมือนกลุ่มคนเสื้อแดงจะโดนในเรินคดีซึ่งตอนนี้เขาโดนทั้งคดีทำร,ร,ร้ายร่างกายลัมโบทำร้ายร่างกายสีสุวรรณนะฮะแล้วก็โดนก็หาหมิ่นประมาทโดยลัมโบแจ้งก็หาหมิ่นประมาทพี่สุวรรณก็จะไปแจ้งก็หาหมิ่นประมาทอีกนะครับตอนนี้ก็จะแจ้งให้มีการยึดทรัพย์ ทั้งหมดในการกระทําความผิดด้วยนะฮะเรื่องนี้ไม่จบไว้ง่ายฮะจับตามองให้ดีนะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนสําคัญนะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นตักกะวิบัติที่ปรากฏว่ามีการกระทําความผิดมีผู้จ้างวานในการกระทําความผิดตอนนี้นะครับทราบวา่าปีสุวรรณก็เตรียม ที่จะเอาผิดกับผู้จ้างวานในการก่อเหตุนะครับมาทำร้ายพี่ศรีสุวรรณด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ